วิ่งน้อยเพียง 23,000 โลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังเป็นรุ่นท็อปเบนซิน วารันตีศูนย์โตโยต้าเหลือยาวๆถึงปลายปี 2567 กันเลยค่ะ คันนี้ป้ายแดงเขาเกือบล้านค่ะ อยู่ที่ 999,000 บาท มาในราคาแอดไมล์นะคะ 799,000 บาทค่ะ คุณผู้ชมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ Toyota Altis 1.8 GR Sport ปี 2020 ค่ะ ที่มาพร้อมชุดแต่งใหม่ GR Sport นะคะ จะเข้ามาแทนที่ TRD ที่เราเคยได้ยินเมื่อครั้งก่อนๆนะคะ เสริมความหล่อนะคะ ด้วยสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์สีดำรอบคัน ไฟหน้า LED ที่อยู่ในโครมโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ ด้านข้างนะคะมองเห็นล้อแม็ก 7 ก้านคู่ขอบ 18 สี two-tone ที่สวยโดดเด่นมาเลย แล้วก็ยางยังใหม่ด้วยปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.8 cc 140 แรงม้าค่ะ ที่มาพร้อมเกียร์ออโต้ CVT 7 สปีด สวยงามด้วยไฟท้ายเรียว LED แบบนี้ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ GR Sport กับ Corolla Altis นะคะ มาพร้อมความสวยใหม่เนียบกริบแน่นอน คันนี้วารันตียาวๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาต่อขยายวารันตีให้เป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ถึงธันวาปี 2567 ค่ะ เปิดเข้าไปด้านในง่ายๆด้วย Keyless Go นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเคฟล่านะคะที่กันรอยนะคะจากเล็บของเราด้วย มองเข้าไปด้านในตอนนี้นะคะ ออกแนวโทนสีดำค่ะ โทนดำสลับกับอลูมิเนียมนะคะ ในตัวท็อปแบบนี้ เดี๋ยว pan ให้ดูเบาะกันเลย ทรงสปอร์ตนะดำแดง ในส่วนของคนขับก็จะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พร้อมกับดันหลัง ตามแผงประตูหรือแม้กระทั่งคอนโซลเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกที่ขึ้นรูปมาแล้ว แต่รุ่นนี้คือหนังค่ะ หนังนะคะ ตั้งแต่แผงประตูไปเลยนะคะ หนังเป็นแบบ soft touch เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม pan เข้ามาด้านในจะเห็นเลขไมล์ตรงนี้นะคะ แสดงได้ทั้งเลขไมล์นะคะ 23,995 และยังปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ต่อบลูทูธนะคะ Voice Command รับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ทรงสปอร์ตค่ะ ที่มาพร้อม Paddle Shift นะคะ ให้การขับขี่มีความสนุกมีความมันมากยิ่งขึ้น และยังมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วย จอขนาด 8 นิ้วนะคะ ที่แอมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไว้ให้แล้วง่ายๆ ด้วยการเสียบ สายโทรศัพท์นะคะ เข้ากับช่อง USB ตรงนี้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะเล่นจุกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบนำทางตรงนี้ก็ได้นะคะ เมนูอื่นๆนะคะ ก็มีทั้งเชื่อมต่อบลูทูธมีกล้องถอยนะคะ ส่วนถัดมาด้านล่างนะคะ ก็เป็นระบบ Air Auto นะคะ ที่ดีไซน์เก๋มากๆนะคะ เพราะว่าถัดลงมาเขาคือแท่นชาร์จไร้สายคือแบบว้าวมากพอลองแล้วนะคะ เราสามารถวางโทรศัพท์ของเราเข้าไปที่แท่นนี้ได้เลยง่าย ๆ แบบนี้ ชาร์จแล้วค่ะคุณผู้ชม ถัดออกมานะคะ เป็นตัวเกียร์ค่ะ ที่อยู่บนแท่น piano black หรูหราแบบนี้นะคะ ลงตัวนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาดูดีมากๆเลยสำหรับแท่นเกียร์ตรงนี้ที่ยังมีระบบเบรกโฮนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วย แล้วก็ที่วางแก้วนะคะ2แก้วได้เลยตรงนี้ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองคันนี้เขาก็ทำได้ถึง 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เดี๋ยวเราถัดไปให้ดูเบาะด้านหลังกันบ้าง เบาะด้านหลังนะคะ กับไมล์23,000 โลแทบจะไม่มีการใช้งานเลย เบาะยังใหม่ยังกริบมากๆค่ะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วย เบาะเขาก็จะพับได้แบบ 60-40 เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นด้วย เลขไมล์23,000 โลเท่านั้นในราคา 799,000 บาทค่ะ